VISTRA แบรนด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชั้นนำจัดงานใหญ่ VISTRAVERSE Glow All Gen Fin All Heart เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2568 ที่ผ่านมา ณ สามย่านมิตรทาวน์ สร้างประสบการณ์ที่ผสานทั้งสุขภาพและความบันเทิง เข้าด้วยกันอย่างลงตัว เพื่อตอกย้ำภาพลักษณ์แบรนด์ที่เข้าใจไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ ไฮไลท์ของงานคือการเชิญวง PERSES ศิลปิน T-Pop ขวัญใจชาว Gen Z ที่มาร่วมสร้างสีสันด้วยการแสดงสุด exclusive พร้อมกิจกรรมที่ออกแบบมาให้ทุก gen ได้มีส่วนร่วม ตั้งแต่โซนถ่ายภาพสุด exclusive กิจกรรม interactive ไปจนถึงมุมทดลองผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของ VISTRA ที่ช่วยให้การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องง่าย สนุก และเข้ากับไลฟ์สไตล์ได้อย่างเป็นธรรมชาติ
โอ้ยก็จริงๆก็VISTRA เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ผมว่าทุกบ้านต้องมีติดไว้ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทั้งบำรุงผิว
อืม
ทั้งบำรุงร่างกาย มีบำรุงสมองมีสายตามีทุกอย่างเลยครบ
ครับ
ใช่
แบบว่าที่ร่างกายเราต้องการ
ผม
หรือว่าจะแบบเป็นสิ่งที่ร่างกายเราสร้างเองไม่ได้
ใช่
อืม
ก็มีเป็นแบบ
หรือว่าเป็นการเติม
ใช่เป็นการเติม
สิ่ง
เพราะว่าเราเนี่ยอายุก็ โตขึ้นทุกวัน
ครับผม
การสร้างอะไรบางอย่างของร่างกายมันก็จะช้าลง
อ่า
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
หรือบางทีก็หายไปแล้วว่าก็มี
ใช่ immune system มันก็จะตกลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราต้องหาผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าสามารถเสริมสร้างสิ่งต่างๆในร่างกายที่ขาดไปได้ครับผมแล้ว
คอลลา เจน ใช่ครับ ครับผม
ครับผม
ก็หาซื้อได้ง่ายด้วย
ใช่VISTRA ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดี
Yes sir
ครับผมว่าพักผ่อนกับการกินอาหารให้เพียงพอ ครับผมแล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมก็ช่วยให้เราแบบว่าสามารถเสริมตรงที่เราแบบว่าอาจจะแบบขาดตกบกพร่องไปได้ครับ
ครับยังไงก็ฝากVISTRAด้วยนะครับผมผลิตภัณฑ์ที่ทุกคน สามารถ เอาไปบำรุงร่างกายบำรุงจริงๆบำรุงทั้งตัวเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามี หลายสารอาหารหลายสารสกัดที่แบบว่าให้เราได้เลือกทานแบบว่าโอ้มีเป็นแบบเยอะมากๆเลยอ่ะ
เยอะมากเลย
ใช่ครับ
เยอะ
ก็
ผม
มากจริง
ถ้านึกถึงอาหารเสริมก็นึกถึงVISTRA นะครับ